วันนี้เรามา เล่นหมากฮอสกับน้องเอิร์ธนะครับสองกระดานแต่ว่าเล่นกันในกติกาพิเศษนะครับก็คือเข้าฮอสก่อนชนะ คือกติกาก็คือว่าใครก็ตามที่เข้าฮอสได้ก่อน ถือว่าคนนั้นชนะอีกฝ่ายต้องกดยอมแพ้ นะครับอ่ะ กระดานแรกผมเดินก่อนนะครับมาดูการเล่นกันดีกว่า น้องเอิร์ธก็ใช้วิธีตัดหน้านะครับสาเหตุที่เราที่เขาต้องตัดหน้าเพราะว่า ถ้าเขาไม่ตัดอ่ะคือคือคือกติกาเดินก่อนเอ่อกติกาเข้าฮอสก่อนชนะเนี่ย ยิ่งหมากมันอยู่สูงมันก็ยิ่งได้เปรียบไง เพราะฉะนั้นฝ่ายฝ่ายเล่นที่หลังมันก็ควรจะต้องตัดหน้าเนาะ ไม่งั้นเสียเปรียบนะครับจำเป็นต้องตัด เนาะนี่คือกติกาเข้าฮอสก่อนชนะ อ่ะผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงอ่ะผมก็มั่วๆไปอ่ะไปโจรจริงๆคิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ กติกาเข้าฮอสก่อนชนะผมว่าหมากกองโจร มัน หาทางเข้าฮอสยากเนาะ อ่ะผมก็มั่วๆไป ผมเดินยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ไม่ได้นะครับจะโดนสาม ถ้าผมเดินยี่สิบแปดมายี่สิบสี่เขาจะเดินสิบห้าไปสิบแปดนะครับสามต่อ อ่ะตรงนี้น้องเอิร์ธยอมให้ผมกินสองต่อ อ่ะเขาคงอ่านไว้แล้วแหละว่ายอมโดนสองตัวเขายังมีโอกาสเข้าฮอสได้มากกว่า อ่ะเขาก็เล่นประมาณนี้ คือผมเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ไม่ได้นะครับ ถ้าผมเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เออไม่ใช่ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับผมเดินไม่ได้ ถ้าผมเดินยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ผมโดนสาม มันก็จะเป็นต้องเล่นนี่อะเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จบแล้ว อันนี้ผมน่าจะทำอะไรต่อไม่ได้ละ นะครับคือคู่ต่อสู้น่าจะเข้าฮอสได้ก่อน อ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็สามต่อเนาะ อ่ะกระดานนี้น้องเอิร์ธก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อ่ะมาดูกระดานต่อไป เอ่อ ออกยังไงวะเนี่ย อ่ะกระดานต่อไปนะครับผมเป็นฝ่ายเดินที่หลังก็เหมือนเดิมกติกาเข้าฮอสก่อนเป็นฝ่ายชนะเนาะ อ่ะผมลองเล่นกองโจรดู จริงๆกองโจรเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในกติกาแบบนี้เนาะ หมากกองโจรมันเข้าฮอสยาก อ่ะก็เล่นกันประมาณนี้ อ่ะกระดานนี้แต้มสวยมากเนาะ น้องเอิร์ธต่อขึ้นมา อ่ะผมก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องต่อคืนเนาะ พอต่อคืนอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะแต้มสวยงามเลย เขาเส้นตรงนี้ เอาละสิ ผมเอาเบอร์เก้ากินไม่ได้นะครับ ถ้าผมเอาเบอร์เก้ากินโดนสามต่อ มันก็จำเป็นต้องเอาเบอร์สิบกินนะ อ่ะแต่ยังไม่เป็นไร ตัวหมากเหลือน้อยกว่า เพราะเพราะว่ากติกาคือเข้าฮอตก่อนได้ชนะ คือเราเป้าหมายเราคือขอแค่เราได้เข้าฮอตก็พอเนาะ อ่าตัวหมากเหลือน้อยไม่เป็นไร กติกามันไม่ใช่กติกาปกติเนาะมันเข้าฮอตก่อนชนะ อ่ะตรงนี้ผมเตรียมไปเส้นเข้าฮอตละ อ่ะน่าเสียดายนะครับช้าไปก้าวเดียว ตรงนี้คือถ้าน้องเอิร์ธเดินสิบมาเจ็ดผมเข้าฮอตได้ก่อนไงตอนแรกผมก็อ่านว่ามันจะเป็นประมาณนี้แหละ อ่าลืมคิดไปเขาเส้นสิบมาหกได้ <laughs> จบเลยกลายเป็นก้าวเดียวจริงๆ ตอนนี้น้องเอิร์ธก็ได้เข้าฮอตก่อนเนาะ ตอนแรกก็คืออ่านว่าเขาจะสิบมาเจ็ดไง เนี่ยคืออ่านอยู่นานเลยนะตรงเนี้ย ว่าเราเส้นสิบสิบสี่สิบแปดเนี่ย เนี่ยอ่านมาตั้งแต่ตรงจังหวะประมาณนี้ละ นะตั้งแต่จังหวะเนี้ยอ่านอยู่เดี๋ยวเขาต้องยี่สิบห้ามายี่สิบสองแน่เลย แล้วเราก็เดินสิบสี่มาสิบแปด แล้วเดินไปเข้าฮอตเราจะไวกว่าเก้าหนึ่งเพราะผมคิดว่าเขาจะสิบมาเจ็ดไง เอาไปเอามาอ้าวมันมีเส้นสิบมาหกนี่หว่าไม่ได้มองเลย <laughs> สิบมาหกปุ๊บจบเลย แพ้ไปเก้าเดียวนะครับก็ประมาณนี้เนาะ